ป๊าด <laughs> คือสิเล่นใหญ่บุแท้นะครับ ก้าวไกลนะโอ้ยตั้งกรรมการตั้งอะไรนะ ตรวจสอบนะครับการคุกคามทางเพศนะแต่ว่าฝ่ายตัวเองนี้ไม่พูดถึงเลยดราม่าฝ่ายตัวเองไม่พูดถึงแม้แต่นิดเลยว่าซ่าน โอ้ยไอ้พรรคนี้นะ หลายเรื่องหลายราวเด้ ล่าสุดนี้อะไรทำร้ายผู้หญิงทำร้ายผู้หญิง แล้วก็มาบอกอะไรจะฟ้องประชาชนอีกไอ้เพชรจะมาฟ้องประชาชน บอกประชาชน มาใส่ร้ายได้ยังไงนะว่าไม่ใช่พวกตัวเองไม่ใช่คณะการทำงานของตัวเอง จะมาฟ้องเขาแทนที่จะชี้แจงแทนที่จะชี้อะไรให้นะประชาชนได้รับทราบแต่นี้ไล่ขู่ฟ้องประชาชน ดูพฤติกรรมมันสิเฮ้ยย้อนแย้งไหม ย้อนแย้งไหมคนพวกนี้ นะครับบอกจะยกเลิก112แต่ว่าจะไล่ฟ้องประชาชนว่างั้น ประชาชนทำอะไรจะฟ้องให้หมดเลย นี่ไง ฮะพอคนอื่นเห็นต่างพอคนอื่นเห็นอะไรปั๊บโอ้โหรีบฟ้องทันที นะครับเหมือนที่ฟ้องหมอวรงค์อ่ะใช่ไหมฟ้องอะไร2475นะฟ้องเรียกเป็นเงิน24ล้านนะเป็นไง ยกฟ้องแล้วเป็นไง นะ <laughs> โอ้ยนะครับเนี่ย แล้วอะไรนะ จะมายกเลิก112ปะโถเอ้ยเนี่ย ไอ้ตอนนี้ใส่ร้ายสถาบันไอ้ตอนที่ให้ร้ายสถาบันเนี่ยเห็นไหม สถาบันเขาก็ได้รับความเสียหายอ่ะสถาบันก็ยังไม่ฟ้องเองเลยนี่ให้ประชาชนฟ้องนะ นะครับมันก็เหมือนกันนั่นแหละนะไปกล่าวร้ายไปให้ร้าย นะคนอื่นก็ต้องโดนฟ้องอย่างนี้แหละนะครับ แหม นะไม่มีความแบบ หาความแบบย้อนแย้งจริงๆอ่ะคนพวกเนี้ย นะแล้วเวลาฝ่ายตัวเองนะโอ้โหสีดาไม่เห็นจะไปลุยไฟลุยเฟยอะไรเลยสีดาอยู่เฉยๆนะสีดาไม่เห็นจะไปเต้นลุยไฟเลย นะครับ ขบวนการสีดาอยู่เฉยๆเลย นะ นะ นะครับไอ้พวกด้อมส้มนี่ก็แห่อวยแห่อะไรนะเหมือนเดิมเลยนะครับไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยไอ้พวกด้อมส้ม สงสัยไอ้พวกด้อมส้มก็ชอบอย่างนี้แหละมันชอบพฤติกรรมอย่างนี้แหละ นะมันชอบพฤติกรรมลุยไฟด้วยกันอย่างนี้แหละ หลับหูหลับตาทำเป็นมองไม่เห็น นะว่าโอ้ย พรรคตัวเองนี่เป็นยังไง นะครับ มีพฤติกรรมคุกคามยังไงมีพฤติกรรม ล่อแหลมยังไงมีพฤติกรรม อนาจาร หื่นกามยังไง นะฮะ ไม่เคยที่จะแบบอันนี้เลย นะครับโอ้โหทำมาได้นะมาตั้งกรรมการมาตั้งอะไรพิจารณาคุกคามมาโถเอ้ยไปสอบสวนพรรคตัวเองให้เรียบร้อยก่อน นะเขาไม่มีพรรคอื่นเลยที่มีพฤติกรรมแบบเนี้ย นะ พรรคอื่นนี่เขาอยู่กันเงียบๆอยู่กันเฉยๆอยู่กันแบบ มีแต่พรรคนี้แหละที่มีข่าวรายวันข่าวแต่ละวัน นะ ตั้งแต่มีฝ่ายค้านตั้งแต่มีอะไรมาเนี่ยนะครับพรรคนี้แหละโดนตรวจสอบเยอะสุดเลย ไม่มีพรรคอื่นเลยมีพรรคนี้พรรคเดียวเลย นะไม่ต้องไปตรวจสอบพรรคไหนเลยพรรคนี้พรรคเดียวโดนเต็มๆเลย นะครับตรวจสอบพรรคตัวเองก่อนนะค่อยไปตรวจสอบคนอื่นเขา มีเรื่องฉาวรายวันรายอาทิตย์เนี่ย นะ โอ้โห แหมตั้งมาได้กรรมการตรวจสอบโอ้ย
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ